เนี่ยไม่รู้จะเริ่มด่าจากข้อไหนก่อนเลย อย่างแรกค่ะทำไมคนไทยจะต้องมาเสี่ยงกับวัคซีนที่มีผลข้างเคียงด้วยอะในเมื่อวัคซีนเจ้าอื่นนอกจากซีโนแวคเนี่ยผลข้างเคียงต่ำกว่านี้มาก แถมมีประสิทธิภาพดีกว่าแล้วราคาของซีโนแวคเนี่ยไม่ได้ถูกเลยนะ ราคาแพงพอๆกับไฟเซอร์หรืออาจจะแพงกว่าด้วยซ้ำรัฐบาลน่ะอ้างมาตลอดนะคะว่าพยายามขอซื้อวัคซีนจากไฟเซอร์แล้วแต่ว่าไฟเซอร์ปฏิเสธ แต่ก็อย่างที่เห็นในข่าวกันบ่อยๆค่ะว่าไฟเซอร์เองก็บอกว่าตูเนี่ยมาขายให้รัฐบาล you แล้วนะ แต่สาธารณสุขของ you ปฏิเสธไฟเซอร์เอง ข้อที่ 2 ค่ะทำไมรัฐบาลถึงไม่จัดซื้อวัคซีนมาหลาย ๆ ยี่ห้อ การซื้อวัคซีนแค่ยี่ห้อเดียวอ่ะมันเหมือนการผูกขาดวัคซีนอะแล้วถ้าสมมติไอ้ยี่ห้อนั้นมันดันใช้ไม่ค่อยได้ผลกับสายพันธุ์ที่อยู่ในไทยพอดีเป็นไงอะก็ end game ปะไม่เข้าใจว่าทำไมรัฐบาลไทยจะต้องอยากให้คนไทยอะใช้แค่แอสตรากับซีโนแวค2ยี่ห้อเท่านั้นเหมือนกันเนาะข้อที่ 3 ค่ะทำไมรัฐบาลไม่ยอมให้โรงพยาบาลเอกชนนำเข้าวัคซีน เอาจริง ๆ เรื่องการนำเข้าวัคซีนอะปากของสาธารณสุขอะก็บอกว่าอนุญาตให้นำเข้าแหละ แต่ในเชิงปฏิบัติจริง ๆ มันไม่ได้ไงอีกเรื่องที่น่าคิดก็คือพวกวัคซีนที่เขาจะนำเข้ามาพวกไฟเซอร์จอห์นสันแอนด์จอห์นสันน่ะมันเป็นวัคซีนที่ได้รับการรับรองจากทั่วโลกอ่ะคือทั่วโลกเขาก็ใช้กันอ่ะแต่สาธารณสุขไทยบอกว่ามันไม่ปลอดภัยมันต้อง verify ก่อนอ่ะบ้าบอปะเรื่องที่ 4 ค่ะ แอปหมอพร้อมอ่ะรัฐบาลเนี่ยประกาศว่าใครที่อยากได้วัคซีนเนี่ยให้ไปลงทะเบียนในแอปนะคะ ซึ่งนั่นก็เป็นการแจกสวัสดิการแบบชิงโชคอีกแล้วอ่ะมันควรจะเป็นอะไรที่กลุ่มบุคคลที่มีอายุเยอะกลุ่มที่มีโรคประจำตัว กลุ่มที่มีความเสี่ยงอ่ะรัฐบาลติดต่อไปเพื่อให้เขาได้มารับวัคซีนก่อนปะนะคะและสุดท้ายค่ะซีโนแวคคือวัคซีนในไทยที่ให้คนธรรมดาบุคลากรทางการแพทย์ฉีด และถามว่าท่านนายกรมต.ชนชั้นอีลิทเขาฉีดอะไรกัน เขาไม่ได้ฉีดซีโนแวคนะคะ เขาฉีดแอสตราเซเนกากัน ปากบอกว่าซีโนแวคได้มาตรฐานแต่ตัวเองฉีดแอสตราจะให้ประชาชนเชื่อยังไงอะบอกว่าซีโนแวคปลอดภัยก็มาฉีดซีโนแวคกับประชาชนดิ